ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราได้ทราบในเรื่องของวิธีการนะคะ ในการชงกาแฟในรูปแบบของ speed bar ไปแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ประเภทที่สองค่ะ ประเภทการชงอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่นิยมมากๆเลยณปัจจุบันนะคะ ก็คือในเรื่องของการชงกาแฟในรูปแบบของ slow bar นะคะ ค่ะ
ค่ะในส่วนของ slow bar เนี่ยก็มีอุปกรณ์นะคะที่สำคัญและก็อุปกรณ์บางอย่างค่ะมันจะสร้างความน่าสนใจให้กับลูกค้าด้วยนะคะดังนั้นในแต่ละอุปกรณ์เนี่ยค่ะเราจะมาดูกันค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะในส่วนของการ drip ค่ะก็ในส่วนของการ drip เองเขาบอกว่าประวัติจริงๆค่ะของการ drip เนี่ยเกิดจากในส่วนของมาริต้าเบนนะคะซึ่งเป็นแม่บ้านนะคะแม่บ้านตรงนี้ค่ะเขาก็จะเป็นแม่บ้านที่
ค่ะ
มีความอยากอยากทดลองค่ะอยากอยากทราบว่าในส่วนของการทำกาแฟอย่างไรให้การจากจากการใช้ถุงเนี่ยค่ะทำอย่างไรให้กาแฟเนี่ยไม่ให้มีเศษตกไปในแก้วค่ะก็ในส่วนของถ้าเราสังเกตค่ะจากอดีตเนี่ยเขาก็จะใช้ถุง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ผ้าขาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช้ผ้าก่อนใช่ไหมคะ
ในการ ค่ะใช่ค่ะใช้ผ้าขาวเนี่ยใส่ตัวผงกาแฟไปแล้วก็เทไปเทมาเนี่ยในส่วนของมาริต้าเบนเองเนี่ยก็มองว่า
ค่ะ
ก็ยังมีเศษกาแฟที่ตกอยู่ในแก้วค่ะเขาก็เลยพยายาม
เหมือน
นะคะ
ทดลองไปเรื่อยๆค่ะ
ทดลองค่ะโดยใช้ตัวกระดาษค่ะ
ใช่ค่ะ
กระดาษเอาเอามากรองเพื่อไม่ให้กากกาแฟตกไปในแก้วอะค่ะจนทำให้เกิดในส่วนของตัว dripper ตอนนี้ค่ะการ drip เนี่ยหรือว่าตัว dripper เองเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญของ slow bar นะคะการ drip ที่เราเรียกว่า drip drip เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์ขาปัจจุบันเนี่ยในส่วนของตัวกระดาษกรองตัวนี้มันมีหลากหลายแบรนด์นะคะ เหมือนที่ได้กล่าวไปนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของ Melitta Bentz คนนี้ค่ะ ผู้บุกเบิกผู้คิดค้นเนี่ยปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะหานะคะกระดาษกรองในแบรนด์นี้ได้แล้วด้วยนะคะถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงเลยทีเดียวนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะดังนั้นในส่วนของอุปกรณ์ที่สำคัญในการ drip นะคะก็จะมีตัว dripper นะคะ dripper ก็จะทำด้วยเซรามิกนะคะมีกาน้ำสำหรับ
ค่ะ
drip นะคะมีกระดาษกระดาษกรองนะคะหรือว่าฟิลเตอร์นะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทราบในเรื่องของการสกัดกาแฟนะคะในรูปแบบของ pour over นะคะ ซึ่งนะคะตอนที่เราสกัดกาแฟนะคะจริงๆแล้วมันจะเป็นในเรื่องของเราจะสังเกตนะคะจะเป็นความสัมพันธ์ของเอ่ สามอย่างด้วยกันนะคะสามอย่างในที่นี้ได้แก่อะไรบ้างนะคะหนึ่งแล้วคือในเรื่องของตัวอัตราส่วนนะคะว่าเราจะใส่ไปแค่ไหนอย่างไรนะคะระดับน้ำกับกาแฟนะคะอุณหภูมิของน้ำเหมือนที่บอกไปนะคะมันก็มีผลค่ะแล้วก็เรื่องของเวลานะคะ
ค่ะ เวลาค่ะ
timing ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะซึ่งเราก็จะมีการแบ่งเป็นช่วงนะคะในส่วนของช่วงแรกใช่ไหมคะอาจารย์ช่วงแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าในในในช่วงของการ blooming นะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สำคัญมากๆนะคะก็คือเป็นขั้นตอนที่เขาเรียกว่าตัวเป็นเรื่องของการที่เขาจะคลายในส่วนของแก๊สใช่ไหมคะก๊าซกาแฟเนี้ยออกมานะคะจากการที่ถูกคั่วใช่ไหมคะ
ก๊าซค่ะใช่ค่ะ ค่ะก๊าซ ค่ะ มันจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในส่วนของตัวกาแฟนะคะ
ค่ะ
หลังจากตัวเรารินตัว เอ่อ กาแฟเข้าไป รินน้ำเข้าไปนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีตัวกาแฟเนี่ยจะคายก๊าซออกมา พอคายก๊าซเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ในส่วนของตัวกาแฟเริ่ม เอ่อ จะมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น
อ่าเรียกว่าทำปฏิกิริยานะคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เราจะเรียกว่า blooming นะคะ ดังนั้นในส่วนของ เอ่อ ปริมาณนะคะของผงกาแฟต่อการสกัดนะคะ หลังจากทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีนะคะ เราจะทำ ทำให้เกิดในส่วนของการสกัดนะคะ รอบถัดไปได้นะคะ เพื่อทำให้รสชาติของกาแฟชัดเจนขึ้นนะคะ นี่ก็ถือว่าการ blooming ในช่วงแรกค่ะ ต่อไปช่วงที่สองค่ะอาจารย์
ค่ะซึ่งช่วงที่สองจริงๆก็คือจะเป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นการสกัดกาแฟออกมานะคะคือขั้นตอนนี้จะเหมือนกับการที่เราเราเขาเรียกว่าเหมือนกับการเอากาแฟเนี่ยค่ะเอ่อเหมือนกับมันทำปฏิกิริยากับน้ำไปแล้วนะคะหลังจากนั้นตอนที่เทลงไปแล้วก็เราจะต้องค่อยๆวนใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะวนๆค่ะ
วนให้เป็นก้นไปอีกอ่าหลังจากนั้นก็คือกลับมายังจุดศูนย์กลางนะคะแล้วก็มีการพักช่วงนะคะประมาณสักเอ่อแค่ประมาณสามสิบวินาทีนะคะหลังจากนั้นก็คือเป็นการแช่กาแฟไปตามสเต็ปตามลำดับนะคะค่ะ
เทคนิคเหล่านี้แต่ละร้านก็จะมีความแตกต่างกันด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าจะดริปวน การดริปอย่างไร
อืม
แต่ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เราจะต้องล้างกระดาษฟิลเตอร์ทุกครั้งก่อนที่เราจะมีการ
ใช่ค่ะ ก่อน
blooming นะคะ
ถูกต้องนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกค่ะ ต้องเลือก เอ่อ การบดกาแฟค่ะ ให้ ให้พอดี ให้พอเหมาะกับ ปริมาณหรือว่าวิธีการที่เราจะใช้ชงนะคะ กาแฟแบบ slow bar ว่าถ้าเป็น เหมือนการดริปเราจะ บดให้ละเอียดเหมือน Espresso Machine ได้ไหม อันนี้ตอบเลยนะคะ ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเรียกว่าต้องเลือกการบดให้ถูกนะคะกับวิธีที่เราจะชงนะคะตอนนี้เรากำลังจะชงในรูปแบบของ
ค่ะ
slow bar นะคะค่ะ ต่อไปนะคะ ตอนที่เรารินลงไปนะคะ สิ่งสำคัญของบาริสต้าก็คือจะต้องมีการ control ในเรื่องของการรินน้ำที่เรารินลงไปนะคะ
ค่ะ
ให้ดีนะคะ
ค่ะน้ำหนักมือในการริ่นค่ะ
ใช
ต้องสม่ำเสมอเนาะ เพื่อจะได้รสชาติกาแฟที่อร่อยมากขึ้นนะคะ ตอบโจทย์ในส่วนของกลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่มด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ ในเรื่องของน้ำก็คือต้องใช้น้ำที่มีความสะอาดนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ เมื่อกี้นะคะเราดริปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะอีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีหนึ่งกับการชงในรูปแบบของ slow bar นะคะ อาจารย์คะ
ค่ะ จะเป็น French Press ค่ะ French Press เนี่ยคือต้นกำเนิดของ
ค่ะ
เอ่อ French Press เขาบอกว่าเกิดจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ เอ่อ อุปกรณ์เหล่านี้ค่ะจะเป็น เอ่อ ใช้เวลาในการชงไม่แตกต่างกับในส่วนของการดริปนะคะ ดังนั้น เอ่อ สิ่งที่แตกต่างกับดริปก็คือความเรียบง่ายในการชงค่ะวิธีนี้ก็คือเหมือนเป็นวิธี
ค่ะ
วิธีการแช่กาแฟนะคะ เพื่อดึงรสชาติของกาแฟนะคะ ในเวลาที่เหมาะสมนะคะ ดังนั้น เอ่อ อุปกรณ์ในการดริปเนี่ยค่ะ
ค่ะ
โทษทีค่ะ อุปกรณ์ของ French Press เนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะมีไม่เยอะนะคะ
ใช่
ส่วนแรกก็คือจะมีเหยือกโถแก้วนะคะ อย่างที่สองค่ะ ด้ามตะแกรงฟิลเตอร์สำหรับกดนะคะ
ใช่ ซึ่งจะอยู่ข้างในเลยนะคะด้ามตัวนี้อ่า
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ด้ามแล้วก็มีตะแกรงเหมือนที่อาจารย์ว่าไปนะคะ
ใช่ค่ะ มี มีตะแกรง
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชง French Press ค่ะว่าเป็นแบบใดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆนะคะ แน่นอนก็ต้องเอาในเรื่องของกาแฟตัวตัวเมล็ดกาแฟนั้นมาบดก่อนนะคะ หลังจากบดแล้วความหยาบนะคะ ความหยาบนะก็คือไม่ละเอียดนะคะ การชงกาแฟในรูปแบบของ slow bar เป็นในรูปแบบของ French press นะคะ คือเราใช้ตัวกาแฟที่ไม่ได้ละเอียด แล้วหลังจากนั้นก็คือเอามาเทน้ำร้อนนะคะ ลงไปจริงๆความละเอียดของมันเนี่ยมันจะพอเมล็ดของกาแฟนะคะ
ค่ะ
จะพอๆกันกับในรูปแบบของ drip นะคะไอความความละเอียดของตัว
กับการดริป ใช่ค่ะ ของ
เมล็ดกาแฟนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทน้ำร้อนเนี่ยลงไปในโหลแก้วของเราเหยือกแก้วของเราเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็คือเหมือนกับการเทน้ำร้อนเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนการ warm อุปกรณ์นะคะ หรือว่าเป็นการเคลียร์สิ่งสกปรกนะคะ ออกไปก่อนค่ะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มที่จะใส่กาแฟ
ใส่กาแฟค่ะกาแฟที่บดแล้วนะคะ
แล้วก็ ใช่ ค่ะ แล้วก็น้ำนะคะในอัตราส่วนที่มันมีความพอดี
ค่ะ
มันสามารถเขาเรียกว่าผสมกันได้ทั่วทุกอนูนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะใส่ไอตัวด้ามตะแกรงนั้นนะคะของของไอตัวโหลเหยือกแก้วของเราเนี่ยค่ะ ลงไปนะคะหลังจากนั้นก็จะเริ่มจับเวลานะคะประมาณสักสี่
ค่ะ เวลาใช่ค่ะ สี่นาที
นาทีนะคะ เมื่อครบแล้วนะคะ เราก็จะใช้วิธีการ
กด
กดลงไปนะคะ
ค่ะ
press ก็คือกดลงไปเนาะ ให้ตัวกาแฟกับน้ำเนี่ยค่ะทำ
แยก ค่ะ
แยกส่วนทำปฏิกิริยานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี้ก็ถือว่าเราจะได้ เอ่อ เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ French Press นะคะ อุปกรณ์เหล่านี้ก็คือมันก็จะสร้างความแตกต่างที่เหมือนบอกไปข้างต้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ